เปล่งเสียงคำว่ารักให้ดังออกมา เปล่งวาจาแสดงความรักพระองค์ให้ดัง ก้าวเท้าตามพ่อไปสืบสานงานของท่าน พร้อมกันทำหน้าที่ของลูกที่ดี
เปล่งเสียงคำว่ารักให้ดังก้องไกล สุดแรงใจด้วยใจรักด้วยแรงศรัทธา
จะขอปฏิญาณมั่นคงไว้ซึ่งความดี ภายใต้ร่มเงาแห่งนี้จะมีความรัก
เปล่งเสียงคำว่ารักให้ดังออกมา เปล่งวาจาแสดงความรักพระองค์ให้ดัง ก้าวเท้าตามพ่อไป สืบสานงานของท่าน พร้อมกันทำหน้าที่ของลูกที่ดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำนะคะ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยค่ะ วันนี้วันเสาร์ที่ 9 มิถุนายน 2555 วันนี้เป็นวันอานันทมหิดลนะคะ วันนี้พบกับคุณณัฐพงษ์ธีรภัทรานนท์ ดิฉันปัทมาพรหานชันชัยค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทรรัชกาลที่ 8 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณสวนสาธารณะ สะพานพระราม 8 ทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทรรัชกาลที่ 8 ซึ่งกรุงเทพมหานครได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดสร้างขึ้น
ในขณะนี้เจ้าพนักงาน
เพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ พระบรมราชานุสาวรีย์ออกแบบโดยกรมศิลปากร ซึ่งได้นำต้นแบบมาจากศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีและอาจารย์ไพฑูรย์เมืองสมบูรณ์ ที่ได้ออกแบบปั้นรูปพระเศียรและส่วนองค์ไว้ในสมัยนั้น มาดำเนินการร่วมกับคณะสถาปัตยกรรม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ดำเนินสร้างประมาณปี 2547 แล้วเสร็จปี 2552 นอกจากนี้พื้นที่บริเวณชั้นโถงอเนกประสงค์ใต้พระบรมราชานุสาวรีย์จัดเป็นห้องแสดงนิทรรศการพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 8 พระมหากษัตริย์ผู้เป็นความยินดีของแผ่นดินสำหรับประชาชนทั่วไปได้ศึกษาพระราชกรณียกิจ ชื่นชมพระราชจริยวัตรและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
ส่วนบรรยากาศที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับก็มีประสงค์นิกรชาวไทยต่างรวมใจกันสวมเสื้อสีชมพูเพื่อรอรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีก่อนจะเสด็จพระราชดำเนินไปยังสวนหลวงพระราม 8 ไปติดตามรายงานพิเศษกับคุณพัชสิตาพงศ์โกศลครับ
ธงสัญลักษณ์ที่โบกสะบัดไปมาพร้อมกับการเปล่งเสียงทรงพระเจริญที่กึกก้องไปทั่วทั้งอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราชของพระสงฆ์นิกรที่มาเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปยังสวนหลวงพระราม 8 เพื่อรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมารามาธิบดินทร์ และทันทีที่ประสงค์นิกรชาวไทยได้ทราบถึงกำหนดการเสด็จพระราชดำเนินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีก็สร้างความปลาบปลื้มใจแก่ประสงค์นิกรที่มารอรับเสด็จที่โรงพยาบาลศิริราช
แล้วก็มาอยากจะเข้าเฝ้าเห็นสักครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะเรารักในหลวงค่ะดีใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยคนหนึ่งค่ะ
ก็บอกว่ารักในหลวงมากๆเลยอยากเป็นแบบไงอยากให้ท่านมีอายุยืนยาวนานเป็นร่มโพล่มไทรของ ประชาชนน่ะ
เช่นเดียวกับคุณยายนกยูงคนนี้ที่มาไกลจากจังหวัดนครปฐมเพื่อตั้งใจมารับเสด็จตั้งแต่เมื่อช่วงค่ำวันนี้ด้วยความจงรักภักดีและต้องการแสดงออกถึงความเทิดทูนในสถาบันอันเป็นที่รักยิ่งและเชื่อว่าการได้เห็นพระพักตร์ของพระองค์ท่านแล้วจะทำให้รู้สึกสบายใจว่าพระองค์ท่านมีพระพลานามัยที่แข็งแรง
เราก็พร้อมใจที่จะมา อวยพรให้ท่าน ให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะขอให้ท่านเจริญเจริญให้ยายเปลี่ยนชีวิตได้นะ จะเปลี่ยนชีวิตให้ท่าน แลกกันเปลี่ยนชีวิตให้ท่าน ท่านจะได้อยู่เป็นร่มโพล่มไทรของประชาชนทั่วทั้งประเทศ
ไม่ต่างกับคุณสุพจน์ช่อแก้วนักวาดภาพที่ตั้งใจเดินทางมาไกลจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อมารอรับเสด็จตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเพื่อเตรียมตัวจับจองพื้นที่ในเส้นทางพระราชดำเนินและแม้ว่าตัวเองจะมีร่างกายที่พิการก็ไม่เป็นอุปสรรคหรือปัญหาในการเดินทางมาเฝ้ารับเสด็จ
คือเราไม่ได้มองว่ามันเป็นความลำบาก คือถ้ามองนะ พี่ว่าพี่ยังน้อยนะที่ลำบาก พระองค์ท่าน ลุยป่าลุยโคลนลุยอะไร ซึ่งลำบากกว่าเราสารพัดอะลำบากกว่าหลายๆคนที่บอกบ่นว่าลำบากชีวิตลำบากทำให้นู่นลำบากทำให้นี่ลำบาก แต่ถ้ามองถึงชีวิตพระองค์จริงๆนะพระองค์ลำบากกว่าเราอีกนะ แต่พระองค์ท่านดูแล ครอบครัวชาวไทยเนี่ยทั้งประเทศ
นับว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เป็นวันดีที่ประสบนิกรชาวไทยได้มีโอกาสถวายความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีกับน้ำตาแห่งความปลาบปลื้มที่มีต่อพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ทีมข่าวเฉพาะกิจรายงาน
ประชาชนจากทั่วสารทิศต่างมาจับจองพื้นที่บริเวณสวนหลวงพระราม 8 กันตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ เพื่อเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี แม้ว่าหลายคนต้องเดินทางมาไกลหลายพันกิโลเมตร เพื่อมาถวายความจงรักภักดี ติดตามได้จากรายงานพิเศษจากคุณวริดาหารภูมิค่ะ
รู้สึกดีใจค่ะ ปลื้มใจมาก ค่ะได้มารับเสด็จวันนี้ครั้งนี้ครั้งแรกแล้วก็ดีใจมาก
รักพระองค์มากค่ะ คือไม่มีกษัตริย์ประเทศไหนเหมือนกับ ในหลวงของเราอีกแล้ว
อยากจะให้พระองค์ทรงพระเจริญและทรงพระเกษมสำราญอยู่กับพวกเรานานตราบเท่านานนะครับ
เสียงแห่งความปลาบปลื้มใจของพสกนิกรชาวไทยที่มีต่อพระเจ้าอยู่หัวพ่อหลวงของปวงชนชาวไทยที่ในวันนี้พวกเขาได้มีโอกาสเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จในบริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 8 และใกล้เคียงตลอดเส้นทางพระราชดำเนิน
ทุกบ้านทุกห้องทุกเรือนชาน ทุกสถานทุกแห่งแหล่งอาศัย ทุกผืนดินมี ถิ่นที่มีคนไทยทุกดวงใจมีแต่พระองค์
ป้ายุพินหนึ่งในคนไทยหลายล้านคนที่เฝ้ารอคอยการรับเสด็จในครั้งนี้แม้ว่าตนเองจะไม่ใช่คนกรุงเทพแต่ด้วยหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความจงรักภักดีทำให้ป้ายุพินต้องออกเดินทางไกลจากจังหวัดจันทบุรีตั้งแต่เมื่อวานนี้มาจับจองพื้นที่รับเสด็จให้ได้ใกล้ชิดพระองค์ท่านมากที่สุด
ขอพระองค์ทรงพระเจริญที่พี่มานั่งอยู่ตรงนี้ และเดินทางมาทำบุญมาตั้งหลายวันนะคะ บุญตรงนี้ก็ขอให้ส่งถึงพ่อหลวงขอให้ท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง เรารักพ่อทุกคนรักพ่อ
และอย่างครอบครัวแซ่ไหลที่พาสมาชิกกว่า 15 คน เดินทางมาไกลหลายพันกิโลเมตร จากจังหวัดบุรีรัมย์มาพักค้างคืนใต้สะพานพระราม 8 ริมถนนในเส้นทางพระราชดำเนินติดกับพื้นที่ที่จัดพิธีเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมารามาธิบดินทร์
ปลื้มปิติมากค่ะพี่เดินทางตั้งแต่2 ทุ่มถึงนี่ตี 3นอนเล่นแถวนี้แหละไม่ยอมไปไหนเลยตั้งใจอธิษฐานมาตั้งแต่บ้านเลย ภาวนาให้มาถึงรับเสด็จ ไม่ยอมไปไหนขอให้ได้เข้าเฝ้าฝนตกก็ยอมแดดออกก็ยอมพี่
นี่คือความรัก ความผูกพัน ความแสดงความจงรักภักดีที่มีต่อพระองค์ท่าน พ่อหลวงของคนไทยที่เราร่วมกันแซ่ซ้อง ร่วมกันถวายพระพรต่อพระองค์อย่างไม่มีวันสิ้นสุด สินชัยพงษ์พาณิชย์ถ่ายภาพ วลิตดาหารภูมิ ทีมข่าวเฉพาะกิจ รายงาน
วันนี้เวลา 17:18 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จากอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราช ไปยังพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์รัชกาลที่ 8 ที่เชิงสะพานพระราม 8 เขตบางพลัดเพื่อทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์และทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานทรงอุทิศถวาย ตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินทั้งสองข้างทางประชาชนต่างมารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเพื่อถวายความจงรักภักดีกันเป็นจำนวนมาก เวลา 17:40 น.รถยนต์พระที่นั่งถึงยังพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ซึ่งกรุงเทพมหานครสร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์มีขนาด3 เท่าของพระองค์จริง พระอริยบททรงยืนประดิษฐานบนแท่นที่ความสูงระดับเดียวกันกับราวสะพานพระราม 8 เพื่อให้ยิ่งใหญ่สง่างามสมพระเกียรติ เป็นส่วนประกอบหนึ่งของสะพานพระราม 8 ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2538 ที่มีพระราชดำริให้กรุงเทพมหานครก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งแห่งเพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรบนสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้ารองรับการเดินทางเชื่อมต่อระหว่างฝั่งพระนครกับฝั่งธนบุรีและเป็นจุดเชื่อมต่อโครงการพระราชดำริตามแนวจตุรทิศใต้ พระบรมราชานุสาวรีย์เป็นอาคารอเนกประสงค์ที่มีบรรยากาศและทิวทัศน์งดงามสามารถมองเห็นสิ่งก่อสร้างสำคัญทางประวัติศาสตร์ของกรุงรัตนโกสินทร์ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามได้หลายแห่งเช่นป้อมพระสุเมรุ วังบางขุนพรหมยอดโดมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และสะพานพระปิ่นเกล้า และยังเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพสามารถพัฒนาให้เกิดภูมิทัศน์ที่ดี เป็นมุมมองที่สำคัญแห่งใหม่ของการสัญจรในแม่น้ำเจ้าพระยา รวมทั้งการสัญจรบนสะพานพระราม 8 นอกจากนี้กรุงเทพมหานครได้ก่อสร้างสวนเฉลิมพระเกียรติขึ้นในพื้นที่เชิงสะพานพระราม 8 ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งธนบุรี เพื่อถวายเป็นราชสักการะ และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล และประชาชนยังใช้เป็นสถานที่พักผ่อนหรือออกกำลังกายได้ด้วย สวนแห่งนี้ได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าสวนหลวงพระราม 8 สำหรับพื้นที่บริเวณชั้นโถงอเนกประสงค์ใต้พระบรมราชานุสาวรีย์จัดเป็นห้องแสดงนิทรรศการพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 8 พระมหากษัตริย์ผู้เป็นความยินดีของแผ่นดิน สำหรับประชาชนทั่วไปได้ศึกษาพระราชกรณียกิจชื่นชมพระราชจริยวัตรและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
การที่จะให้งานประสานกันนั้นมีหลักสำคัญอยู่ว่า ทุกฝ่ายจะต้องไม่แบ่งแยกกัน ไม่แย่งประโยชน์ ไม่แย่งความชอบกัน แต่ละฝ่ายแต่ละคนต้องทำงานด้วยความบริสุทธิ์ใจ มุ่งหวังผลสำเร็จในการงานเป็นใหญ่ยิ่งกว่าสิ่งอื่น ความบริสุทธิ์ใจและความมุ่งหมายอันเที่ยงตรงเป็นอย่างเดียวกันนั้น จะทำให้เข้าใจกันได้ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มีที่ไหนในโลก โชคดีเท่าบ้านของเรา มีที่ไหนสบายเท่าบ้านเรานี้
มีที่ไหนที่มี ศูนย์รวมความรักอย่างเรา ที่คอยบรรเทา ทุกครั้งที่เราเดือดร้อน ท่านเป็นเทวดา อยู่บนฟ้าท่านคงสบายแต่ท่านเป็นเทวดาที่อยู่บนดิน
ท่านคือธงนำชีวิตท่านคือหลักชัยให้เราก้าวตามสิ่งที่ท่านทำส่งผลเพื่อคนมากมาย ท่านคือพลังคือแสงตะวันส่องฟ้าให้มีวันใหม่ สิ่งที่ท่านได้สร้างไว้เพื่อให้เราสุขสบาย
เมื่อพายุกระหน่ำเหตุร้ายนั้นซ้ำเติมเรา ความทุกข์ร้อนบรรเทาถ้าท่านได้ยิน
วันที่ฟ้าคำราม วันที่น้ำท่วมแผ่นดิน เราต้องได้ยินว่าท่านนั้นคอยช่วยเหลือ ท่านเป็นเทวดา อยู่บนฟ้าท่านคงสบายแต่ท่านเป็นเทวดาที่อยู่บนดิน ท่านคือธงนำชีวิตท่านคือหลักชัยให้เราก้าวตามสิ่งที่ท่านทำส่งผลเพื่อคนมากมาย ท่านคือพลัง คือแสงตะวันส่องฟ้าให้มีวันใหม่ สิ่งที่ท่านได้สร้างไว้ เพื่อให้เราสุขสบาย แค่เพียงขอให้เราใส่ใจ ทุกๆอย่างท่านทำมากมายแค่ไหน ท่านคือธงนำชีวิตท่านคือหลักชัยให้เราก้าวตามสิ่งที่ท่านทำส่งผลเพื่อคนมากมาย ท่านคือพลัง คือแสงตะวันส่องฟ้าให้มีวันใหม่ สิ่งที่ท่านได้สร้างไว้เพื่อให้เราสุขสบาย สิ่งที่ท่านสอนสั่งไว้ ขอให้พวกเราทำตาม เราก็รู้ท่านเหนื่อยแค่ไหนเพื่อให้พวกเรา สุขสบาย